สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 20 มกราคมค่ะ และท่านสามารถสนับสนุนแม่หมอได้นะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบด้านบน จะมีผลตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 27 มกราคมค่ะ ส่วน 5 ใบด้านล่างก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนะคะ สองใบนี้นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวชาวมังกร 2 ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ เป็นไพ่สรุปนะคะ เรามาเริ่มจากการเงินก่อนเลยนะคะ ดูเหมือนตอนนี้นะคุณเนี่ยกำลังมีปัญหาด้านการเงินอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ partner หุ้นส่วนของคุณนะคะ คุณเองเนี่ยพยายามหา วิธีนะคะ หรือว่าวิธีแก้เนาะทางออกนะคะ คิดไว้ได้หลาย ๆ วิธีเนาะ แต่ว่าแต่ละวิธีเนี่ยก็คือ มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ณเวลานี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาแล้วมันจะจบได้ในสัปดาห์นี้เนาะ แล้วก็ ให้คุณเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็คือว่ามันจะอาจมีการแบบช็อตนะคะช็อตหมุนเงินไม่ทันนะคะ เงินขาดมืออย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ตามก็คือว่าทำอะไรไม่ได้ คือคุณตอนนี้ทำได้ก็คือรออย่างเดียวเนาะ ก็คือรอให้ พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันถึงจะคลี่คลายได้นะคะ ใน energy ก็อย่างที่บอกไปว่า มันอาจจะแบบมันยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในสัปดาห์นี้นะ คือติดนะคะ ติดอะไรบางอย่าง ติดอุปสรรคบางอย่างอยู่นะคะ ทำให้ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาตอนนี้ได้นะคะ อุปสรรคมันเยอะนะคะตอนนี้เนาะ ก็ แล้วก็ให้ระวังเนาะ ถ้าเกิดจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่อาจจะเป็นเรื่องจากการเดินทางทางไกลนะคะ ที่เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ยังไงก็ตามสำหรับเรื่องการเงินเนาะ ก็คือให้อดทนอย่างเดียวนะคะ คิดไว้ก่อนได้ว่าจะวางแผนยังไง แต่ว่าแผนคุณยัง take action ไม่ได้ก็ให้อดทนนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงปลายเดือนเนาะ แม่หมอคิดว่าอย่างนั้นเนาะ โอเค ทีนี้มาคุยเรื่องความรักกันต่อนะคะ สำหรับเรื่องความรักนะ ก็คือว่า คุณเองเนี่ย อยากจะคืนดีนะ แต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ อยากจะคืนดีกับคนรักเก่าของคุณนะคะ คนรักเก่าแหละนะ หรือว่าเป็นคนที่มีอายุที่ แตกต่างจากคุณมากๆนะคะ คือคุณเนี่ยอยากจะอยู่กับเขา คนที่คุณเคยอยากจะอยู่กับเขาไปจนแก่เฒ่านะคะ ทีเนี้ย ตอนเนี้ยชาวมังกรเริ่มรู้สึกว่าคุณน่ะ ความรักของคุณน่ะมันเป็นไปได้แล้วนะ จากเดิมที่คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักของคุณมันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้มันเป็นไปได้แล้วนะ แล้วก็คุณเองอะก็คือ อยากจะสื่อสาร อยากจะคุยกับเขา แต่ว่าทำไม่ได้ติดอุปสรรคบางอย่างนะคะ ภาระคุณเยอะเนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือ Main Energy ก็คือคุณยังไปหาเขาไม่ได้อยู่เลยนะ เพราะว่า ทำไมเป็นอย่างนั้น คือคุณยังปิดกั้นใจตัวเองอยู่นะ ก็คือยังไม่เปิดใจนะคะ กันไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณอยู่อะ แล้วก็ ให้ ระวังจะได้รับข่าวร้ายหรือว่าเรื่องตกใจเนาะ ก็คือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและฉับพลันนะคะ ก็คือว่า จากเดิมอะที่คุณเคยแบบรู้สึกว่า เขาอะเหมือนว่า ให้ความ สำคัญกับคนอื่นมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าไม่ใช่ให้คุณแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คุณจะเริ่มรู้นะคะว่าจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่แบบนั้น คือเขาเองอะเขาก็เจ็บปวดมากนะ แล้วเขาก็ ไม่ได้เป็นคนหลายใจด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่หักหลังคุณด้วยนะ คือเขาไม่มีอะแต่เขายังจะให้คุณอยู่เลยนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณเองเนี่ยพยายามหาทางเนาะ หาทางที่จะแบบ กรณีที่1เนี่ยคือคุณหาทาง เขาเรียกว่า หาวิธีการอะที่มันดี กว่าที่ผ่านมานะคะ ว่าทำยังไงให้ สามารถกลับไปคืนดีกับคนรักคุณได้นะคะ กรณีที่2ก็คือว่า คือคุณน่ะ สับสนในชีวิตอยู่เลยนะ ก็คือถึงแม้ว่าความรักของคุณมันจะเป็นไปได้นะ แต่คุณน่ะก็ อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าถึงมันจะเป็นไปได้แต่คุณน่ะก็มี choice อื่นไง มี choice อื่นให้เลือกนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเองอ่ะ คุณก็อยากจะ move on นะคะ ไม่อยากจะรออีกแล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็แบ่งเป็น2กรณีใหญ่ๆนะคะ ทีนี้ถ้ามันไม่ตรงกับชาวมังกรก็เป็นไปได้ว่าเรื่องราวที่พูดอยู่เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของคู่รักของชาวมังกรที่มีความคิดแบบนี้กับชาวมังกรนะคะ เรื่องราวสลับกันได้และสลับกันได้ทุกๆใบด้วยนะคะ ของแต่ละใบเนาะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้ชาวมังกรและคู่รักเป็นยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ต่างคนต่างก็อยากจะ move on นะ อันนี้ขอให้เป็นของชาวมังกร อันนี้เป็นของคู่รัก อ่ะ ไม่เอาดีกว่า เอาให้อันนี้เป็นของคู่รักชาวมังกร แล้วก็อันนี้เป็นของชาวมังกรนะคะ คือจริงๆตอนนี้ชาวคู่รักชาวมังกรน่ะ ก็คือว่าเขาอะรู้สึกเขาผูกพันกับคุณมากๆเลยนะ เหมือนแบบ เขามีความรู้สึกได้เหมือนคุณเป็นครอบครัวเดียวกับเขาหรือเป็นเนื้อคู่เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรที่เหมือนแบบมันเคยเจ็บมาแล้วในอดีตอะ ก็คือ เขาเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่เจ็บเหมือนในอดีตแล้ว ทีนี้ส่วนชาวมังกรน่ะ ก็คือคุณเองอะยัง หาเท่าไหร่หาคนมาแทน คนนั้นของคุณเท่าไหร่คุณก็หาไม่เจอ คุณก็ยังรู้สึกว่า ทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ยังไม่มีใคร ใช่เท่ากับคนคนนี้เลยนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือคุณเนี่ยยังไม่สามารถจะเริ่มต้นคุยกับใครได้เลย ทั้งกับตัว คนรักของคุณหรือว่าคนอื่นๆก็ตามที่เข้ามาในชีวิต ก็คือคุณน่ะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้ เริ่มต้นกับคนเก่าก็ไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยอาการเดียวกันก็คือว่า ไม่อยากรอแล้วนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็คือเหมือนแบบ อยากจะ move on แล้วอะ มันเหนื่อย มันเจ็บซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ นั่นบอกว่าคงจะต้องใช้เวลาเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจักรวาลจะให้คำแนะนำคุณยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ให้คำแนะนำนะคะ กับชาวมังกรและคู่รักในรอบสัปดาห์นี้1ใบค่ะ คือทุกอย่างมันคงจะคลี่คลายนะคะ ถ้าเกิดเมื่อมันถึงเวลาที่ใช่นะ เขาบอกว่า love yourself first นะคะ Your self respect make you more romantically attractive นะคะ ก็คือว่าตอนนี้ตะกี้ไพ่มัน reverse เนอะ ก็แปลว่า คือคุณน่ะเหมือนเห็นแบบ คนอื่นสำคัญกว่าจะว่าอย่างนั้นไหม คือรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นแบบบุพการีหรือว่าลูกคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือคุณไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวังหรืออะไรเงี้ย คุณก็เลยตัดใจจาก คู่รักของคุณไปนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าก่อนอื่นเลยอะ ก่อนที่จะรักคนอื่นอะ คือคุณน่ะจะต้องรักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ เมื่อคุณเนี่ย มีการรักตัวเองให้เกียรติตัวเองแล้วเนี่ย คุณก็จะทำให้ มันจะทำให้ คุณเนี่ยดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ ดึงดูดความรักที่โรแมนติกเข้ามาในชีวิตคุณได้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวมังกรแล้วก็คู่รักนะคะ ยังไงก็ตามก็ทำเพื่อคนอื่นได้ แต่ว่าอย่าลืมดูแลหัวใจตัวเอง เอาแม่หมอย้ำนะคะว่าแบบ เราต้องดูแลหัวใจตัวเองมาอันดับหนึ่งก่อนเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคุณจะเป็นโรคซึมเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัวนะ คือถ้าเกิด มันไปรักษาช้าเกินไปหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือ มันต้องกินยาแล้วเนาะเพราะว่าสาร ในสมองเนี่ยมันเริ่มแบบ หลั่งไม่ปกติแล้วนะคะ แล้วก็สถิติช่วงนี้ก็คนไทยเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แม่หมอขออนุญาตฝากคลิปนะคะ ความรักรายปีนะคะ อยู่ใน playlist นะคะ เปิดไว้ให้ทั้ง 12 ราศีเข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วถ้าใครชอบการทำงานของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ